สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนั่นก็คือปฏิกิริยา polymerization นะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะเราจะดูอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจะเป็นปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นนะคะ ส่วนที่แตกต่างจากแบบเติมนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 ค่ะ ในปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นนั้นนะคะ จะต้องเกิดจากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่า 1 หมู่ค่ะ ในโมโนเมอร์นะคะเขาจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็นตัวบอกใช่ไหมว่าโมโนเมอร์ชนิดนี้มีหมู่ฟังก์ชันอะไรอยู่นะคะสำหรับแบบควบแน่นเนี่ยเขาจะต้องเกิดจากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่า 1 หมู่นะคะซึ่งจะแตกต่างทุกคนลองดูเทียบกัน ระหว่างแบบเติมนะคะนี่คือแบบเติมนะที่โมโนเมอร์เนี่ยค่ะบางตัวจะไม่ได้มีหมู่ฟังก์ชัน บางตัวก็คือเป็นแบบไฮโดรคาร์บอนทั่วๆไปเลยใช่ปะนะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะอย่างเอทิลีนอย่างเงี้ยค่ะโมโนเมอร์เขาเป็นหมู่ฟังก์ชันทั่วๆไปเป็นไฮโดรคาร์บอนทั่วๆไปนะคะแต่ถ้าเป็นแบบควบแน่นนะคะที่โมโนเมอร์เขาจะมีหมู่ฟังก์ชันอยู่ด้วย อันนี้คือส่วนที่แตกต่างอย่างที่ 1 อย่างที่2นะคะที่แตกต่างจากแบบเติมนั่นก็คือเวลาที่เกิดปฏิกิริยาแล้วนอกจากจะได้พอลิเมอร์แล้ว เราจะได้สารที่เป็นโมเลกุลเล็กๆออกมาด้วย ตรงนี้คือสำคัญนะ นี่คือจุดที่แตกต่างจากแบบเติมนะคะ เราจะได้สารที่เป็นโมเลกุลเล็กๆออกมาด้วยนะคะ ที่ได้เยอะๆเลยก็คือส่วนมากแล้วก็จะเป็นน้ำเป็น HCl หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นแบบเติมอ่ะเขาจะได้แต่พอลิเมอร์หรือได้ผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว get ไหมคะ นี่คือส่วนที่แตกต่างกัน ระหว่างแบบควบแน่นกับแบบเติม นะคะ ทีนี้ค่ะในการเกิดปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นเนี่ย บางทีเราอาจจะเข้าใจว่ามันจะต้องเกิดจากโมโนเมอร์ 2 ชนิด ใช่ไหมเกิดจากโมโนเมอร์ 2 ชนิดมาทำปฏิกิริยากัน แต่จริงๆแล้วแบบควบแน่นไม่จำเป็นต้องเกิดจากโมโนเมอร์ 2 ชนิดนะคะ ตรงนี้โน้ตได้โน้ตเลยนะ คะ ในแบบควบแน่นไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเกิดจากโมโนเมอร์ 2 ชนิดนะ คะ จะเกิดจากโมโนเมอร์เพียงแค่ชนิดเดียวก็ได้ แต่เกิดปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่น แต่ว่ามันจะเกิดน้อยมีแค่บางชนิดเท่านั้น นะคะ เดี๋ยวถ้ายกตัวอย่างได้หลังๆ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่ส่วนมากแล้วที่เราเห็นบ่อยๆ เยอะๆเลยเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะ เขาจะเกิดจากโมโนเมอร์ 2 ชนิดเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยมารวมกันหรือมาทำปฏิกิริยากันนะคะ เราก็จะได้แบบควบแน่น นะคะ ได้ปฏิกิริยา polymerization ก็จะเป็นแบบควบแน่น นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น นะคะ ดูที่ตัวแรกนะสำหรับอันนี้นะคะโพลิเมอร์ก็คือไนลอนนะคะ เกิดจากโมโนเมอร์ 2 ตัวก็คือกรดอะดิปิกกับเฮกซะเมทิลีนไดเอมีนนะคะสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราวงกลมทำไฮไลท์ตรงหมู่ฟังก์ชันเอาไว้นิดนึงสำหรับกรดอะดิปิกนะคะ ชื่อเขาบอกเลยอยู่แล้วว่ามันเป็นกรดเพราะฉะนั้นหมู่ฟังก์ชันก็จะอยู่ตรงนี้ ใช่ปะเป็น C double bond OOH เป็นคาร์บอกซิลิก มีทั้งสองข้างเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือมีหมู่ฟังก์ชันมากกว่า 1 หมู่ นะคะ กับอีกอันนึงก็คือเฮกซะเมทิลีนไดเอมีนก็คือไดเอมีนก็คือจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็นเอมีนตรงนี้สองข้าง นะคะสองอันนี้เอามาทำปฏิกิริยากันนะคะ ในการเกิดปฏิกิริยาจะเกิดแบบนี้ค่ะ ในการเกิดปฏิกิริยานะคะสำหรับ แบบควบแน่นเนี่ยอย่างที่เคยบอกตั้งแต่บทที่แล้วแล้วนะคะก็คือเคมีอินทรีย์แล้วว่าถ้าสารที่มันมีหมู่ฟังก์ชันเนี่ยเวลาที่เขาเกิดปฏิกิริยาเขาจะเกิดปฏิกิริยาที่หมู่ฟังก์ชันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะปฏิกิริยาแบบควบแน่นเราก็จะเกิดปฏิกิริยาที่เฉพาะหมู่ฟังก์ชันส่วนตรงกลางที่เป็นไฮโดรคาร์บอนเป็นคาร์บอนไฮโดรเจนตรงนี้ก็จะไม่ยุ่งกับมัน นะคะในการเกิดปฏิกิริยาก็จะเกิดแบบนี้นะคะสำหรับกรดอะดิปิกนะคะก็จะหลุด เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูทำตรงนี้นิดนึง ส่วนที่เป็นกรดอะดิปิกนะคะมันก็จะหลุดตรง OH ออกไปเนี่ยค่ะ OH ก็จะหลุดออกนะคะส่วนที่เป็นเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนนะคะไฮโดรเจนตัวสุดท้ายตรงนี้ก็หลุดออกไป นะคะทำให้2ส่วนตรงนี้พอมันขาดออกจากกันใช่ปะ2อันมันก็เข้ามาชนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้ เนี่ยค่ะมันก็เลยจะได้เป็น C double bond O NH C double bond O จากทางซ้ายมือก็จะมาจากกรดอะดิปิกเห็นไหมส่วน NH ก็จะมาจากเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะต่อกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆดูทางซ้ายของไนลอนนะคะทางซ้ายของไนลอนตรงนี้นะตรง C double bond O มันก็ขาดไปเพื่อที่จะไปเชื่อมกับเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนในโมเลกุลถัดไปนะคะเหมือนกันค่ะทางขวามือของไนลอนตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันก็จะเหลือแค่ NH ไม่ใช่ NH2 ใช่ปะเพราะว่ามันขาดไปไฮโดรเจนหายไป1ตัวเพราะว่าไปรวมอยู่กับกรดอะดิปิกในโมเลกุลถัดไปมันก็จะต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นตรงหมู่ฟังก์ชันที่เป็น C double bond O OH ของกรดอะดิปิกกับ NH2 ตรงเอมีนของเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนมันก็จะเข้ามาชนกันก็คือมี OH หลุดออกแล้วก็ไฮโดรเจนหลุดออกแล้วก็มาชนกัน นะคะก็เหมือนเกิดปฏิกิริยาทั่วๆไปของ หมู่ฟังก์ชันที่เป็นเคมีอินทรีย์ทั่วๆไป นะคะทีนี้ค่ะโมเลกุลอีกหนึ่งตัวอ่ะเวลาที่เขียนอ่ะครูลืมบอกเวลาที่เขียนก็อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นจำนวน n ก็คืออันนี้เรายกมาแค่ให้ดูแค่1ชุดนะคะก็คือสารตั้งต้นโมโนเมอร์เนี่ย2ตัว1ชุด1คู่นะคะก็ยกมาให้ดูแค่นี้จริงๆมันสามารถต่อกันไปได้อีกเรื่อยๆนะคะทีนี้เราก็เลยใส่เป็นวงเล็บแล้วก็ตัว n เอาไว้เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่พอลิเมอร์มันไม่รู้ว่ามีกี่ตัวที่มาเชื่อมต่อกันนะคะเราก็เลยใส่เป็นตัว n แทนเอาไว้นะคะ ทีนี้โมเลกุลเล็กๆอีกตัวหนึ่งที่เราพูดถึงบ่อยๆว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบควบแน่นเนี่ยมันจะมีโมเลกุลเล็กๆออกมาด้วยสำหรับโครงสร้างนี้ไนลอนนี้นะคะมันจะได้ออกมาเป็นน้ำนะคะน้ำก็จะได้ออกมาเป็น 2N นะคะ 2N ได้ยังไงเพราะว่าทางนี้ใช่ป่ะ OH 1 ตัวกับไฮโดรเจน1ตัวรวมกันเป็นน้ำ1โมเลกุลใช่ป่ะแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ OH 1 ตัวกับไฮโดรเจนอีก1ตัวก็รวมกันเป็น N ใช่ป่ะแสดงว่า1ชุดเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น 2H2O ก็คือได้น้ำออกมา2โมเลกุลเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น N ตัวเราก็เลยกลายเป็น 2N โมเลกุลนะคะของน้ำ นะคะ สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำได้ก็คือในบางสมการนะคะในบางปฏิกิริยาที่มันค่อนข้างจะง่ายแบบนี้ค่ะอยากให้ทุกคนเขียนผลิตภัณฑ์ให้ได้นะคะแต่ว่ามันจะมีบางปฏิกิริยาที่มันยากเราก็จะไม่เอามาออกข้อสอบนะลูกนะคะส่วนใหญ่ก็จะให้เห็นแบบชัดเจนแบบนี้ค่ะ2หมู่ฟังก์ชันแล้วจับรวมกันได้ ตรงไหนที่เกิดปฏิกิริยาอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเอามาให้เขียนเป็นปฏิกิริยาในข้อสอบ ควรที่จะเขียนได้นะคะส่วนที่ยากสำหรับ polymerization แบบควบแน่นก็คือจำ โมโนเมอร์ชื่อมันจะยากนิดนึงบางทีอาจจะจำได้จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้รู้จักว่าเฮ้ยแบบนี้นะโมโนเมอร์พอลิเมอร์ชนิดนี้นะเป็นแบบควบแน่นพอลิเมอร์ชนิดนี้นะเป็นแบบเติมเนี่ยค่ะขอให้แยกประเภทอย่างเงี้ยให้ออกแต่ว่าตัวชื่อโมโนเมอร์เนี่ยอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็สิ่งที่อยากให้จำได้ก็เหมือนกับแบบเติมก็คือจำนิดนึงว่าสมบัติกับการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขามีประโยชน์อะไรนะคะมาดูที่ตัวแรกนะคะสำหรับตัวอย่างของ polymerization แบบควบแน่นเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่าในหนังสือนิดนึงนะคะบางตัวจะเป็นตัวที่เราไม่รู้จักเป็นตัวที่สารตั้งต้นมันแปลกๆนะคะอันนี้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยที่มันเยอะเพราะว่า ตัวสารตั้งต้นนะคะหรือตัว Polymer เนี่ยค่ะมันอาจจะยากกว่าในหนังสือนิดนึงนะคะบางตัวมันก็จะไม่ได้เป็นไปตามแบบแผนการเกิดปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีเยอะนิดนึงในหนังสือเขาก็จะตัดแค่เฉพาะอันที่สามารถอธิบายได้เท่านั้นแหละเอามาให้เรียนกันนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็มีเยอะแยะมากมายที่เป็นแบบควบแน่นแบบเติมอย่างเงี้ยนะคะมาดูที่ตัวแรกนะคะโมโนเมอร์ก็ มี2ชนิด ชนิดแรกก็คือไดเมทิลเทเลฟทาเลต กับอีกอันหนึ่งก็คือเอทิลีนไกลคอล นะคะเป็นโมโนเมอร์2ชนิดนะรวมตัวกันได้เป็นพอลิเมอร์ที่มีชื่อว่าโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตตรงนี้จำนะคะโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตนะคะชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ PET หรือ PETE ก็ได้ นะคะอันนี้น่าจะคุ้นเคยกันนะคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงขวดน้ำขวดที่มาบรรจุน้ำขวดน้ำดื่มน้ำปกติเลยเราจะเรียกว่าเป็นขวด PET ใช่ป่ะนะคะซึ่งขวด PET เนี่ยค่ะมาจากชื่อโพลิเมอร์ของเขาก็คือ PET ก็คือย่อมาจากโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตสำหรับอันนี้สามารถอธิบายได้ในส่วนของปฏิกิริยานะคะเราจะเห็นว่าหมู่ฟังก์ชันของโมโนเมอร์ตัวแรกก็คือ เนี่ยค่ะ COO เห็นไหมหมู่ฟังก์ชันเป็นเอสเทอร์ถูกไหมนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเอสเทอร์เช่นกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงของเอทิลีนไกลคอลเป็น OH OH สองข้างนะคะทีนี้มันก็จะเกิดปฏิกิริยากันตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมนะคะครึ่งตัวแรกเนี่ยค่ะครึ่งแรกนี่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมาจากโมโนเมอร์ตัวแรกนั่นคือไดเมทิลเทเลฟทาเลตถูกไหมคะแล้วก็ไอ้ครึ่งตัวข้างหลังตรงนี้เอาไฮโดรเจนออกไปทั้งสองข้างเอาไฮโดรเจนออกไปทั้งสองข้างอันนี้จะมาจากเอทิลีนไกลคอล เห็นปะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันรวมกันมันก็จะตัดบางส่วนออกไปอันนี้สามารถเดาได้ไหมลูกเดาได้ไหมว่าโมเลกุลเล็กๆอีกตัวหนึ่งที่จะได้ออกมานอกจากโพลิเมอร์ตัวนี้มีอะไรคะ ได้อะไรออกมาเดาได้ไหม อ่ะถ้าเราดูที่โมโนเมอร์นะคะ อันนี้หลุดออกใช่ปะ ใช่ปะแล้วก็ OH ไฮโดรเจนก็หลุดออกเนี่ยค่ะมันจะเกิดซ้ำๆเกิดแค่แบบประมาณอย่างเงี้ย ไม่อันนี้สำหรับอันนี้ไม่ได้ดูยากนะคะ อันนี้หลุดออกใช่ปะ CH3 CO มาเจอกับ H CH3 CO มาเจอกับ H เพราะฉะนั้นตัวเล็กๆ หรืออันโมเลกุลเล็กๆที่หลุดออกมาก็จะได้ออกมาเป็น CH3 OH นั่นเองนะคะนี่โมเลกุลเล็กๆอีกตัวหนึ่งที่จะได้ออกมานะคะ อันนี้ที่จะได้ออกมาตรงนี้จะ เขียนนำหน้านิดนึงนะ ตรงนี้เป็น 2n นะคะ 2n CH3OH นะคะ โอเคสำหรับอันนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาไปใช้ประโยชน์คือไปทำเป็นขวดน้ำใช่ป่ะ มาดูที่สมบัตินิดนึงนะคะ สมบัติเหมือนอย่างที่บอกว่าสมบัติของโพลิเมอร์แต่ละชนิดนะคะส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันไหนที่แตกต่างออกมาจากเพื่อนเนี่ย อันไหนที่มันโดดเด่นออกมาเนี่ยก็จะ ให้เน้นให้ไฮไลท์เอาไว้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะคล้ายๆกันเนาะ สมบัติอันแรกก็คือแข็งง่ายต่อการย้อมสี ทนความชื้นเหนียวทนต่อการขัดถูนี้ก็จะคล้ายๆกันทั่วๆไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปทำเป็นลายขวดน้ำชนิดใส ก็คือขวดน้ำดื่มทั่วๆไปนะคะ แล้วก็พวกเป็นเส้นใยเอ็นแหเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หินอ่อนเทียมแก้วเทียมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อันที่เน้นๆเลยก็คือเป็นขวดน้ำนะคะ ส่วนอันอื่นๆก็อาจจะมีคล้ายๆ กับโพลิเมอร์ชนิดอื่นบ้างนะคะ อันที่2ค่ะโพลิเมอร์ชนิดที่2นะคะ ก็คือไนลอนนะคะ ไนลอนเกิดมาจากอีกทีหนึ่งนะโมโนเมอร์เขามีอยู่2ชนิดนะคะอันที่1ก็คือเฮกซะเมทิลีนไดเอมีน นะคะ กับอีกอันนึงก็คือกรดอะดิปิก ตรงนี้เขียนผิดนะเฮกซะเมทิลีนนะคะ เฮกซะเมทิลีนไดเอมีนนะคะ รวมกับกรดอะดิปิก นะคะ โครงสร้างเขาก็เป็นแบบนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ เราก็มาดูที่หมู่ฟังก์ชันนี้นะ หมู่ฟังก์ชันของเฮกซะเมทิลีนไดเอมีน แล้วก็กรดอะดิปิกก็เป็นกรด นะคะ อันนี้ตรงไหนหลุดออกก็หลุดตรง OH OH ของกรดอะดิปิกใช่ปะแล้วก็เฮกซะเมทิลีนไดเอมีนก็เอาไฮโดรเจนออกไปหลุดออกไป1ตัว 2 ตัวนี้เข้าไปชนกันนะคะ ก็จะได้ออกมาตรงกลางตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้คือส่วนที่มันขาดออกมานะคะ ถ้าเราแบ่งครึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ออกมาทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือก็จะเป็นเฮกซะเมทิลีนไดเอมีน ผิด ทางซ้ายมือก็จะเป็นกรดอะดิปิกนะคะ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นเฮกซะเมทิลีนไดเอมีน อันนี้ลองเดาดูค่ะว่าได้อะไรออกมาเป็นตัวเล็กๆอีกหนึ่งตัว ได้อะไรออกมา ได้ออกมาเป็นน้ำนะคะ บวก 2N H2O ได้ออกมาเป็นน้ำเห็นไหมเพราะว่า เฮกซาเมทิลีนไดเอมีนหลุดอะไรออกไฮโดรเจนใช่ป่ะแล้วก็กรดอะดิปิกหลุด OH ใช่ป่ะ H กับ OH รวมกันกลายเป็นน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นไนลอนนะคะไนลอน66เลข6กับเลข6นะคะของไนลอนเนี่ยจะเอามาจากจำนวนคาร์บอนของสารตั้งต้นแต่ละตัว นะคะ66เนี่ยจะมาจากจำนวนคาร์บอนของสารตั้งต้นแต่ละตัวดังนั้นมาดูตัวแรกนะคะเฮกซาเมทิลีนไดเอมีนเฮกซามันชื่อมันบอกแล้วนะแสดงว่ามีคาร์บอนอยู่6ตัว นะคะแล้วก็กรดอะดิปิกรวมกันทั้งหมดมีคาร์บอนรวมกัน1 4กับ1รวมกันเป็น6ตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าไนลอน66นะคะอันนี้ประโยชน์เอาไปทำอะไรก็เชือกไนลอนอันนี้รู้จักกันทั่วๆไปอยู่แล้วเอาไปทำเชือกไนลอน นะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะเอาไปทำเป็นพวกถุงน่องชุดชั้นในนะคะอันนี้ก็จะเด่นนิดนึงนะถุงน่องชุดชั้นในนี้จะเด่นนิดนึงนะคะเพราะว่ามีความเหนียวค่ะ ยืดหยุ่นได้ดีค่ะทนต่อการขัดถูทนต่อการสึกขัดกัดกร่อนแล้วก็เสียดสีได้ดีก็เลยเอาไปทำเป็นพวกถุงน่องเอยชุดชั้นในเอยอะไรเงี้ยที่มีความยืดหยุ่นสูง นะคะ ถัดไปค่ะตัวที่3นะคะพอลิเมอร์มีชื่อว่าโพลีคาร์บอเนต PC นะคะโพลีคาร์บอเนต นะคะในพอลิเมอร์แต่ละตัวนะคะส่วนมากแล้วจะมีตัวย่อนะคะบางคนจำตัวย่อได้จะดีมากเลยนะอย่างโพลีคาร์บอเนตก็ต้องเป็น PC โพลีเนี่ยค่ะตัวแรกโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตตัวย่อคือ PET ส่วนไนลอนไม่มีตัวย่อนะคะไนลอนก็จะเป็นไนลอน66ตามปกติ อ่ะมากลับมาดูนะคะที่โพลีคาร์บอเนตเกิดมาจากโมโนเมอร์2ตัวที่มีชื่อว่าบิสฟีนอล A นะคะกับอีกอันหนึ่งก็คือฟอสจีน นะคะอันนี้เดี๋ยวเราดูที่ พอลิเมอร์เลยนะพอลิเมอร์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงไหนหลุดอ่ะลองหาดูซิเราแบ่งตรงไหนคะ เราแบ่งครึ่งตรงไหนตรงพอลิเมอร์ค่ะ แบ่งครึ่งตรงนี้เห็นไหมคะ นะตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะตรงที่ส่วนที่เขาแบ่งออกมานะเพราะฉะนั้นแบ่งออกมาได้2ตัวค่ะทางซ้ายมือเห็นไหมทางซ้ายมือที่มีวงหกเหลี่ยมตรงนี้มาจากบิสฟีนอล A นะคะแล้วก็ตรง C double bond O จะมาจากฟอสจีน นะคะดังนั้นตัวที่หลุดออกอะไรหลุดออกคะไฮโดรเจนไฮโดรเจนใช่ป่ะจากบิสฟีนอล A ถูกไหมกับฟอสจีนอะไรหลุดออกคะ Cl กับ Cl หายไปเห็นไหมไม่ได้มีอยู่ในพอลิเมอร์ดังนั้นตัวที่จะได้ออกมาบวกตัวเล็กๆได้ออกมาเป็น 2N อะไรคะ 2NHCl นะคะไฮโดรเจนคลอไรด์ ดูออกไหมคะ อย่างอันเนี้ยหลังๆมันจะเริ่มยากละ ถ้าหลังๆเริ่มยากเราไม่เป็นไรแล้วนะในส่วนที่เป็นพอลิเมอร์เนี่ยค่ะ ปฏิกิริยาของมันอาจจะดูยากนิดนึง ถ้าอย่าง3ตัวแรกอย่างเงี้ยค่ะ ที่ยกตัวอย่างไป3ตัวแรกอย่างเงี้ยเนี่ยควรที่จะเขียนได้ แล้วมันก็จะไปออกในข้อสอบ นะคะ โอเค ประโยชน์นะคะของ PC หรือว่าโพลีคาร์บอเนตนะคะ อันแรกเลยที่จะเด่นๆเลยก็คือจะเอาไปทำเป็นพวก ไฟหน้ารถ นะคะ ภาชนะใสแทนเครื่องแก้ว เพราะว่าของเขาจะมีโพลีคาร์บอเนตเนี่ยค่ะ จะมีความใส นะคะ ก็คือเอาไปทำเป็นพวกไฟหน้ารถ ไฟที่อยู่ข้างหน้ารถที่จะเป็นกรอบไฟเขาเรียกอะไรนะ เป็นกรอบไฟใช่ เป็นกรอบไฟนะคะ แล้วก็เป็นพวกกล่องบรรจุเครื่องมือ กระเป๋าเดินทาง อันนี้ไม่มีนะคะ เขียนเพิ่มนะ กระเป๋าเดินทาง ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางแบบยี่ห้อดีๆเลยนะคะ เขาก็จะทำมาจาก PC นี่แหละ เพราะว่าเขาจะมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ทนต่อแรงกระแทกได้ดี นะคะ อย่างเวลาไปเมืองนอกเนี้ย ถ้าเราเลือกกระเป๋าเดินทางแบบที่ มันผลิตมาจากพลาสติกที่ไม่ได้มีคุณภาพมาก เวลาเขาโยนขึ้นไปบนเครื่องนะคะ หรือว่าเวลาโหลดเนี่ยแน่นอนว่ากระเป๋าแตกทุกคนนะคะ เกือบทุกคนเลยอะนะคะ แต่ถ้าเราเลือกใช้พอลิเมอร์หรือใช้วัสดุที่ทำกระเป๋าเดินทางดีๆหน่อยนะคะ อย่างเช่นโพลีคาร์บอเนตอย่างเงี้ย มันจะไม่แตกนะคะ เราก็สามารถแบบไปเที่ยวได้อะไรเงี้ย โยนได้กันกระแทกได้หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำเป็นพวกกระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็ไฟหน้ารถ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ยกตัวอย่างเช่น อะไรอะ รถจักรยานจักรยานนะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนบางส่วนที่ทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะคะ ก็คือเป็นพวกอะไรนะ เป็นพวกไอ้ตรง พูดไม่ถูก มีล้อใช่ไหม แล้วก็มีไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ที่จะเป็นเบาะใช่ไหม ตรงเนี้ยค่ะ ตรงส่วนที่เป็นพวกจะเป็นแบบแฮนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ก็จะทำมาจากพวกโพลีคาร์บอเนตก็มีนะคะ หรือว่าแร็กเก็ต ไม้เทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอยากให้มีคุณภาพ แล้วก็น้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำมาจากโพลีคาร์บอเนต นะคะ แล้วก็เป็นพวกเลนส์แว่นตาอะไรอย่างนี้ก็มี นี่ก็สำคัญเหมือนกัน นะคะ ถัดไปค่ะ อันที่4ค่ะ อันที่4 โพลิเมอร์มีชื่อว่าโพลียูรีเทนค่ะ อันนี้เคยได้ยินไหมโพลียูรีเทน ผู้หญิงอาจจะเคยได้ยิน เพราะว่าเขาไปทำเป็นกระเป๋าหนัง PU เคยได้ยินใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเป็นแบบผู้ชายหน่อยก็จะไปทำเป็นกาว อาจจะเคยได้ยินเป็นพวกกาวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ มาจากโมโนเมอร์2ตัวค่ะ ก็คือ 1,4 บิวเทนไดออลนะคะ กับเฮกซาเมทิลีนไดไอโซไซยาเนตนะคะ อันนี้อาจจะดูที่ปฏิกิริยายากนิดหนึ่งนะคะ ฝั่งแรกนะคะ ตัวแรกเลยก็คือ ตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งครึ่งกันตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงนี้นะ ใช่ไหมนะคะแล้วก็นี่ใช่ป่ะเพราะว่าตรงนี้เห็นใช่ป่ะตรงนี้จะเป็น C2 CH2 แล้วก็มี4ตัวใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้เป็น C double bond O C double bond O จะมาจากตัวข้างล่างโมโนเมอร์ข้างล่าง นะคะส่วนไอตัวข้างหลังตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ C2H4 เนี่ยจะมาจากโมโนเมอร์ตัวนี้ นะคะแต่ก็อาจจะมีการแบบเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเพราะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยในบางปฏิกิริยาเนี่ยค่ะปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นเนี่ยบางปฏิกิริยาเนี่ยเราก็สามารถแบบเห็นชัดเจนว่าเอ้ยแบ่งครึ่งตรงไหนตรงไหนเป็นโมโนเมอร์ของตัวแรกตรงไหนเป็นโมโนเมอร์ตัวที่2สามารถเขียนปฏิกิริยาได้ชัดเจนแต่อย่าง polyurethane เนี่ยค่ะถ้าลองไป search ในเน็ตดูเนี่ยค่ะปฏิกิริยาเขาจะค่อนข้างเกิดซับซ้อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เลยอาจจะดูได้ยากนิดนึงว่าเฮ้ยตรงนี้อะไรหายไปอะไรหายไปนะคะก็อาจจะบอกได้คร่าวๆว่าเฮ้ยทางซ้ายมือตรงนี้นะ เป็นของ โมโนเมอร์ตัวข้างล่างนะตรงนี้นะคะจะเป็นของโมโนเมอร์ตัวข้างบนเนี่ยก็จะแยกได้คร่าวๆประมาณนี้แต่ว่าเฮ้ยถ้าบอกว่าเป็น โมเลกุลเล็กๆออกมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะบอกยากนิดนึงเพราะว่าโครงสร้างเขาค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะถัดไปค่ะ ไปดูที่ประโยชน์นะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า polyurethane เนี่ยค่ะหรือ PU เนี่ยก็จะทำ วัสดุที่เด่นๆก็คือจะเป็นพวกหนังเทียม อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะถ้าจำได้ในคลิปที่แล้วเนี่ยครูพูดถึง พอลิเมอร์ชนิดหนึ่งที่สามารถเอาไปทำหนังเทียมได้นั่นก็คือ PVC นะคะกับ PU ค่ะสามารถเอาไปผลิตหนังเทียมได้เหมือนกันแต่ว่าหนังเทียมก็จะเป็นคนละแบบนะคะอย่างผู้หญิงเราถ้าสมมติถ้าซื้อ หนังเทียมถ้าเขาบอกว่าเป็นกระเป๋าหนัง PU นะคะก็จะเป็นนึกถึงพวกกระเป๋าหนังอะไรนะเขาเรียกเป็นอะไรนะหนังแก้วที่มันจะเคลือบเงาเงาข้างนอก นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวก PU เป็นส่วนมากนะคะส่วนถ้าเป็นพวก เป็นหนังแบบจับแล้วดูเหมือนเป็นหนังเลยอะไรเงี้ยหนังนิ่มๆหรืออะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก PVC ประมาณนี้นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะ PU เนี่ยค่ะคุณสมบัติของเขาก็คือจะมีความยืดหยุ่นดีค่ะ ก็จะไปทำเป็นพวกชุดว่ายน้ำค่ะ ชุดว่ายน้ำก็มีนะคะหรือว่า พวกความทนความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปทำเป็นพวก โฟมบุเก้าอี้นะคะแล้วก็น้ำยาเคลือบผิวกาวอย่างเงี้ยค่ะกาว PU โพลียูรีเทนนะคะ ถัดไปค่ะตัวที่5ตัวที่5นี้ตรงเนี้ยตั้งแต่ตัวที่4แล้วจริงๆตั้งแต่ตัวที่4แล้วตรงนี้ไม่มีอยู่ในหนังสือแล้วนะในหนังสือจะมียกตัวอย่างแค่4ตัวแรกนะคะอ่ะตัวที่5นะคะก็จะมาจากโมโนเมอร์ที่มีชื่อว่าฟีนอลกับฟอร์มาลดีไฮด์รวมกันกลายเป็นโพลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์นะคะหรือว่าตัวย่อคือตัว PF โพลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์นะคะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะเป็นชื่อทางการค้านะคะเราเรียกชื่อนั้นว่าเบกาไลท์ค่ะ เบกาไลท์จะเป็นชื่อทางการค้านะคะ ถ้าเราบอกว่าเบกาไลท์อาจจะยังไม่คุ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราบอกว่า มันจะเป็นวัสดุสีดำๆที่เอาไว้ทำเป็นหูจับ หูกระทะ ด้ามกระทะ หูหม้อสิ หูหม้อกับด้ามกระทะ คุ้นไหมที่เป็นสีดำๆเอาไว้จับนะคะ กันความร้อนนะคะ ตรงนั้นแหละเราเรียกว่าเบกาไลท์นะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เด่นๆเลยก็คือจะเป็นพวกหูหม้อหูกระทะ ด้ามจับภาชนะเครื่องครัวต่างๆนะคะ เราเรียกตรงนั้นว่าเบกาไลท์นะคะ หรือว่ามาจากโพลิเมอร์ที่มีชื่อว่าโพลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ นะคะ อันนี้ที่เด่นๆเลยก็คือคุณสมบัติของเขาจะมีความทนความร้อนได้ ไม่งั้นมันจะเอาไปทำเป็นหูหม้อไม่ได้ นะคะ นอกจากนี้ก็ทำอย่างอื่นค่ะ กาวแผงวงจรไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้มันจะซ้ำๆกันนะคะ แต่ที่เด่นก็คือหูหม้อหูกระทะ อันถัดไปค่ะ อันที่ 6 ค่ะ ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์พอกลายเป็นโพลิเมอร์จะมีโพลิเมอร์ที่ชื่อว่าโพลียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ หรือ UF อันนี้ก็จะซ้ำๆกับตัวอื่นไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ จะไปทำเป็นพวกกาว แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เต้าเสียบไฟฟ้า ประมาณนี้นะคะ ถัดไปเลยนะคะ อันที่ 7 ค่ะ อันที่ 7 อันนี้ก็จะสำคัญนิดนึงนะคะ ก็คือมาจากโมโนเมอร์ที่มีชื่อว่าเมลามีน รวมกับฟอร์มาลดีไฮด์ เมลามีนรวมกับฟอร์มาลดีไฮด์จะรวมกันกลายเป็นโพลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ โพลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์หรือตัวย่อคือตัว MF นะคะ อันนี้จะคุ้นๆเลยก็คือเขาจะเอาไปทำเป็น ถ้วยจานชามเมลามีน ทุกคนจะเคยได้ยิน ถ้วยจานชามเมลามีนบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเมลามีนลักษณะถ้วยจานชามเป็นยังไง ก็คือจะเป็นพวกถ้าทุกคนแบบเห็นภาชนะเด็กอะค่ะ ที่จะเป็นรูปแบบหมีพูห์คิตตี้อะไรเงี้ยนั่นนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นจานชามเมลามีน หรือเรียกอย่างหนึ่งภาษาแม่บ้านคือทัปเปอร์แวร์ค่ะ ทัปเปอร์แวร์ ค่ะที่มันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆอะไรเงี้ยเป็น ถ้าที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็น อะไรนะทัพพีตักข้าว สีขุ่นๆอาจจะไม่ขาวก็ได้อาจจะเป็นสีอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เราเรียกว่าทัปเปอร์แวร์เมลามีนจานหมีพูห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกนั้นที่เราจะผลิตมาจากโพลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งค่ะที่เด่นเลยก็คือโฟเมกา โฟเมกาคุ้นไหมรู้จักไหมคะโฟเมกานะคะก็คือเป็นวัสดุปิดผิวโต๊ะนะคะที่เห็นชัดๆเลยที่เห็นในชีวิตประจำวันเราก็คือโต๊ะหน้าขาวโต๊ะที่อยู่ที่ตึกวิทย์อะค่ะที่เป็นหน้าข้างบนเป็นสีขาวนั่นแหละเขาเรียกว่าโฟเมกานะคะหรือว่า จะเคยเห็นแบบเป็นโต๊ะหน้าที่เป็นข้างบนเป็นลายไม้ที่เป็นผิวมันๆหน่อยแล้วเป็นลายไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละเขาก็จะเรียกว่าโฟไมก้าเป็นวัสดุปิดผิวโต๊ะตู้อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็จะผลิตมาจากโพลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์หรือว่า MF นะคะทั้งหมดตรงนี้นะคะก็จะเป็นประเภทแล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะของปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นนะคะในคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะส่วนในคลิปถัดไปค่ะเราจะไปดูในหัวข้อถัดไปนั่นก็คือโครงสร้างแล้วก็สมบัติของพอลิเมอร์ชนิดต่างๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ